กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับ โดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับของสาวชาล็อตออสตินนางงามจากเวที MissGrandThailand ถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกเงินนะครับจนเกิดอาการแพนิคสูญเงิน 4 ล้านบาท ถูกบังคับให้วิดีโอคอลตลอด 24 ชั่วโมง หลังจากที่บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนครับออกมาเปิดเผยว่าชาล็อตออสตินตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ โดนหลอกโอนเงิน 4 ล้านบาท ถูกบังคับวิดีโอคอล 24 ชั่วโมง ด้านทีมงานของมิสแกรนด์ได้มีการโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวนะครับว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมิจฉาชีพได้ติดต่อชาล็อตโดยอ้างว่าเอกสารส่วนตัวของน้องถูกนำไปใช้เปิดบัญชีธนาคารอย่างผิดกฎหมาย โดยกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารอดีตสาขากรุงไทยสุพรรณบุรี เป็นผู้เปิดบัญชีนี้เพื่อรับเงินที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของบุคคลหนึ่ง ซึ่งบุคคลดังกล่าวมีคดีฟอกเงินและเคยเป็นข่าวใหญ่โตในประเทศไทย ด้วยความตกใจชาล็อตได้ค้นหาข้อมูลด้วยตนเอง และเมื่อพบข่าวที่ตรงกับสิ่งที่มิจฉาชีพกล่าวอ้าง น้องจึงหลงเชื่อ โดยหวังที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งข้อมูลบัญชีที่ถืออยู่ ยอดเงินในบัญชี หรือรายละเอียดอื่นๆ มิจฉาชีพได้ใช้จังหวะที่น้องอยู่ในความหวาดกลัวกดดันให้น้องไม่ติดต่อใคร ไม่ส่งข้อความหรือเอกสารใดๆ โดยอ้างว่ากระบวนการอยู่ในขั้นตอนของคดี และเป็นเรื่องความลับพร้อมทั้งหลอกให้น้องโอนเงินโดยอ้างว่าจะตรวจสอบที่มาของเงิน และจะคืนเงินให้ภายหลังเมื่อการตรวจสอบเสร็จสิ้น ซึ่งการมีสติในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก อย่างไรก็ตามชาล็อตเองกำลังอยู่ระหว่างการรักษาโรคซึมเศร้า และมีภาวะแพนิคซึ่งส่งผลให้การตัดสินใจในสถานการณ์นี้ยากยิ่งขึ้น สิ่งที่อยากขอจากทุกท่านคือการใช้ความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจต่อผู้ที่ต้องเผชิญเหตุการณ์เช่นนี้ ขอให้พิจารณาถ้อยคำที่ใช้ในการวิจารณ์ และไม่ซ้ำเติมผู้ที่ตกเป็นเหยื่อค่ะ ขณะที่บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลครับก็มีการเปิดเผยขณะไลฟ์และทราบเรื่องของชาล็อตว่ากลับไปต้องไปคุยกับน้องว่าเอาสติตรงไหนที่หลุดไปไกลขนาดนั้นทางทีมงานก็ได้ตอบไปว่าตอนนี้ชาล็อตเสียงลนและร้องไห้ด้วย บอกว่าตอนนี้น้องไม่สามารถใช้เครื่องโทรศัพท์น้องได้เพราะวิดีโอคอลอยู่ ขณะที่ณวัฒน์ก็ถามว่าจะวิดีโอคอลทำไม สั่งให้ตัดวิดีโอคอลหยุดไปลงไปได้แล้ว ดีดทิ้งไปปิดมือถือ เอาซิมออกไปจัดการเรื่องชาล็อตแล้ว มันเป็นการสะกดจิตศาสตร์พวกนี้ แล้วน้องก็อาจจะแพนิคเลยเชื่อหมด อย่าเพิ่งไปรบกวนน้องเยอะปล่อยก่อน ได้มีการพูดคุยกันในองค์กรแล้วว่าถ้ามีคนโทรมาไม่ต้องไปสนใจ แต่ไม่รู้ว่าชาล็อตเนี่ยไปคุยกับมิจฉาชีพทำไม ไม่อยากจะดุเพราะมันผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้ แต่ก็เซ็งมากๆที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น ตอนนี้ให้เวลาชาล็อตรักษาสุขภาพจิตไม่ต้องเป็นห่วง มีทีมงานเข้าไปดูแล้ว
มันกลับไปเราต้องคุยกับน้องนิดนึงว่าเอาสติตรงไหนที่หลุดไปไกลขนาดนั้น
ตอนเนี้ยเสียงแบบลนแล้วก็ร้องไห้อยู่ด้วย แล้วก็บอกว่าน้องอ่ะไม่สามารถใช้เครื่องน้องโทรได้เพราะว่าต้องวิดีโอคอลแล้วนี่น้องก็เลยเอาเครื่องของ
ไม่เอาจริง ๆ แล้วอ่ะวิดีโอคอลทำไมอ่ะไม่หยุดเลยอ่ะ
ฉันไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มันจะวิดีโอคอลทำไม มันบ้าเหรอก็ตัดออกไปสิ
แต่น้องมันไม่กล้านั่นแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ก็เลยบอกว่าพี่วัดไหนอยู่เนี่ย
เราลงวิดีโอคอลได้แล้วลงได้แล้ว มันทำไมอ่ะ มันก็ไม่ได้เห็นหน้าแล้วนี่หน้ายังอยู่เหรอ
มันบอกมันแคปไว้แล้วก็เอาเบอร์หน่วยโทรมา
ไม่ใช่หมายถึงว่านะตอนนี้ยังเปิดวิดีโอคอลอยู่ แต่ไม่เห็นคนละตอนนี้ มันเปิดทิ้งไว้
น่าจะเสียงมันสั่นมันคือ
ไม่เลิก ตัดวิดีโอคอลไปเลย เฮ้ยมันต้องคุยกันให้รู้เรื่อง นี่ก็เชื่อเขานะ ตัดไปเลยดีดทิ้งไป พอแล้ว เพอเจอร์ปิดเลยปิดสวิตช์อะกดปิดมือถืออะ ถอดซิมออกไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรื่องชาล็อตเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนจัดการแล้วไม่หรอกครับมันเป็นการสะกดจิตศาสตร์พวกนี้ แล้วน้องอาจจะเป็นโรคแบบเป็นแพนิคเนี่ยฮะก็เลยเชื่อหมดอย่าเพิ่งไปรบกวนน้องเยอะนะครับอย่าเพิ่งไปรบกวนน้องปล่อยก่อนเพราะว่า AR ไปดูแลอยู่แล้ว
ขณะที่อิงฟ้าวราหะครับก็ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวด้วยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่จนตีสี่ชาล็อตไปลงบันทึกประจำวันเป็นที่เรียบร้อยมิจฉาชีพอ้างว่าเป็นตำรวจไซเบอร์มีการพูดข่มขู่ว่าไม่ให้พูดว่าอยู่ที่ไหนและวิดีโอคอลเพื่อไม่ให้ชาล็อตเนี่ยติดต่อกับใครและชาล็อตกลัวว่าอีกฝ่ายจะเจาะข้อมูลว่าคุยกับใครอยู่ตรงไหนจึงส่งข้อความมาแล้วลบชาล็อตน่าจะกลัวเลยทำอะไรไม่ถูกมิจฉาชีพให้โอนเงินไป3ครั้งเป็นจำนวนเงิน4ล้านบาทหลอกล่อว่าเป็นการฟอกเงินมีความเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินคล้ายๆเปิดบัญชีม้าตนเองก็เป็นห่วงยังไม่ได้นอนเพราะพยายามติดต่อเลขาของชาล็อตตลอดแต่พอทราบว่าชาล็อตปลอดภัยดีก็โล่งใจขึ้นตอนนี้บอสณวัฒน์อยู่ฟิลิปปินส์ช่วงนี้มีเรื่องให้เครียดเยอะคิดว่าเสร็จภารกิจก็น่าจะรีบกลับมาบอสเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสและชาล็อตอาจจะมาแถลงข่าวถึงรายละเอียดน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์อย่างไรก็ตามครับผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอท.ก็ทราบเรื่องนี้แล้วนะครับซึ่งกำลังให้หน่วยงานที่รับผิดชอบรายงานข้อเท็จจริงเข้ามาครับ